อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาดู บ้านหลังนี้นะครับที่เรา รีโนเวทกันนะครับว่าไปถึงไหนกันแล้วเดี๋ยวเราไปตรวจสอบอุปกรณ์ ไฟฟ้านะครับที่เราได้ได้เดินท่อไว้เนาะ จะ บอกความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่า นี่นะครับ เทคนิคการเดินไฟเนาะ นะครับก็มีกล่องมีการเดินไฟแล้วก็ ครับต่อไปเราก็จะมาติดฝ้ากันนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะมีไฟหน้าบ้านนะครับ ไฟกิ่ง นะครับ อ่าเดี๋ยว เปิดให้ดูเนาะ ตรงนี้นะครับนี่เราจะติดไฟกิ่งนะครับเราเดิน สายไฟมาไว้รอแล้วนะครับนี้แล้วก็มี สายดินนะครับ สายดิน นะครับไว้ตรงนี้นะครับ สายเบอร์สิบหกนะครับสายนี้เป็นสายเบอร์สิบหก ไม่ใช่ว่าเดินท่อลงมานะครับแต่ว่าเราเป็นการฝังท่อนะครับ ลงมาตรงนี้เลยนะครับ พี เอฟ ซี มองเห็นไหมนะครับ นี้ท่อเมนนะครับ ท่อสายเมน ตรงนี้อ่าไปหาที่เสานะครับ นี่เนาะ เป็นงานเดินไปหาที่เสานะครับตรงนี้ เนาะ อ่า เดี๋ยว สักพัก ฝ้าก็จะเข้านะครับไฟต้องมาเดินก่อนไม่งั้นมันจะสวนกันนะครับ อ่าตรงนี้มาดูภายในต่อนะครับ อันนี้ท่อเหลืองนะครับใช้สาย ที เอช ดับเบิลยู บี บี ซี ใช้สายของบางกอกนะครับอันนี้นะครับ นี้ จะเป็นห้องโถงนะครับห้องโถงที่ติดฝ้านะครับที่มีฝ้าฝ้าหลุมอยู่ตรงนี้นะครับ หลังคาเราก็เป็นหลังคาลอนสเปนนะครับสีแดงนะครับสีแดง อ่ะ ตู้คอน sumer เราจะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ทันได้ติดเนาะสายอะไรต่างๆนั้นเดินมาพร้อมแล้วนะครับ จุดรวมของไฟฟ้าบ้านหลังนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับอ่า นี่เป็นท่อเมนนะครับท่อเมนจะเป็นท่อ หนึ่งนิ้ว คือท่อครึ่งนิ้วนะครับท่อครึ่งนิ้วนะครับ ท่อครึ่งนิ้วนะครับอ่ากับท่อหนึ่งนิ้วท่อสามทับแปด สามทับสี่นะครับท่อแต่ละท่อจะไม่เท่ากันนะครับ อ่าตรงนี้เนาะ เดี๋ยวตรงนี้เป็นห้องโถงห้องโถงยาวใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นฝ้าเรียบแต่ตรงนี้จะเป็นฝ้าหลุมนะครับ ตรงตรงนี้นะฮะเป็นฝ้าหลุม นะครับฝ้าหลุมหนึ่งหลุม นี่เป็นสายจุดรวมสายทีวีนะครับจะลงมาอยู่ตรงนี้ อ่าอันนี้เป็นปลั๊กนะครับ ตรงนี้ก็ปลั๊ก นะครับ อันนี้คือจุดรวมสวิตช์นะครับ อยู่ตรงนี้ นี่คือจุดรวมสวิตช์เนาะอ่าสวิตช์เปิดปิด หลายหลอดนะครับตรงนี้ต้องดูตามแบบนะครับเพราะว่าผมได้ได้เขียนแบบไว้นะครับ นี่เป็นปลั๊ก ปลั๊กบ้านทางนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับปลั๊ก นะครับ หนึ่งเตารับ มีสองช่องเสียบนะครับนี่ก็ปลั๊กนะครับสาย สองจุดห้า นะครับแนะนำเป็นสาย สองจุดห้า ตรงนี้ เนาะ อ่า อันนี้ห้องนอนหนึ่ง ห้องนอนหนึ่งห้องนอนสอง เดี๋ยวเข้าดูห้องนอนนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างห้องนี้ไม่ได้ติดแอร์นะครับ ไม่ได้ติดแอร์เนาะอ่า อันนี้เป็นปลั๊กและสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ห้องนี้มีแค่ปลั๊กเดียวเพราะเป็น ไม่ใช่ห้องนอนหลักนะครับอันนี้ไม่ใช่ห้องนอนหลักนะ อ่า ห้องนอนหลักคือห้องนี้นะครับ อ่านี่เป็นเครื่องของนะครับที่เตรียมไว้ทำเนาะ ปลั๊กแล้วก็สวิตช์แล้วตรงนี้เป็นสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊ก ตัวนี้คือปลั๊ก อันนี้คือ เบเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอันนี้สายจะใหญ่หน่อยนะครับนี่ สายเบอร์สี่นะครับ อ่าอันนี้เป็นโคมไฟเนาะ <laughs> โคมไฟของห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ปลั๊กนะครับนี่เป็นปลั๊ก ตัวนี้เป็น แอร์นะครับ แอร์นะครับสายแอร์ที่เตรียมรอไปแล้วนะครับอ่า ห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นอ่างล้างหน้าชักโครกนะครับนี่เราติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับใส่ท่อไว้เรียบร้อยนะครับจุดรวมไฟข้างบนนะครับการเดินท่อ หน้าต่างตรงนี้บานใหญ่อันนี้บานเล็กนะครับอ่า มามามาได้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมได้เอาบันไดมาตรวจเช็คงานไฟทั้งหมดนะผมตรวจเช็คเองนะครับอันนี้ ทุกหลังนะครับตรวจเช็ค นี่เป็นสวิตช์นะครับ อันนี้เป็น สวิตช์แล้วก็อันนี้ ปลั๊ก ปลั๊กอันนี้เป็นห้องครัวนะครับ ผนังตรงนี้เจาะใหม่นะครับของเดิมนั้นไม่มี ทางเราเจาะนะครับทางช่างเราเจาะเนาะว่าทางเจ้าของบ้านนั้น ต้องการให้มีหน้าต่างที่บานใหญ่นะครับตรงนี้นะดู สายไฟอะไรต่างๆนั้นเตรียมให้ช่างฝ้าเข้ามาแล้วก็จะติดตั้งโคมไฟนะครับ แล้วก็มี ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นห้องน้ำนี้ก็ทำใหม่นะครับเปลี่ยนท่อเพราะว่าเป็น ท่อบางนะครับนี่เป็นท่อบางท่อน้ำเสีย ก็ใช้ท่อหนึ่งนิ้วครึ่งนั้นมันใช้ไม่ได้นะครับต้องเป็นท่อ สองนิ้วนะครับตัวนี้เป็นสี่นิ้วก็ต้องเป็นตัวหนานะครับตัวบางใช้ไม่ได้นะครับสำหรับใครที่ จะสร้างบ้านใหม่นะครับอันนี้คืองานแก้ไขแล้วนะครับ เราต้องแก้ไขก็ พี่ เอฟ ซี นั้นดูไปนะครับว่างานแก้ไขออกมาแล้วมันจะเป็น แบบไหนเนาะอ่าอันนี้เป็นงานเท จะเทคอนกรีตฟุตบาทรอบบ้านนะครับอ่า ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการติดปั๊มนะครับปั๊มน้ำ เนาะ อ่า นี่นะครับห้องนะครับ อันนี้เป็นโดยรวมนะครับ เป็นสภาพโดยรวมของ บ้านหลังนี้ที่เราเข้ามาทำเนาะ ระบบไฟเข้ามาแล้วนะครับครั้งหนึ่งแล้วก็จะ เข้ามาอีกครั้งหนึ่งคือตอนฝ้าเสร็จทาสีคือมาติดตั้งโคมแล้วก็ จะทดสอบระบบไฟนะครับด้านหน้านะครับ ที่เป็นที่เสาไฟเนาะจะต้องทางเจ้าของบ้านก็จะไปขอหม้อนะครับ หม้อไฟสิบห้า สี่ห้านะครับทุกวันนี้จะเป็นหม้อสิบห้า สี่ห้าหมดแล้วนะครับหม้อ ห้าแอมป์ มันไม่พอนะครับเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราค่อนข้างเยอะนะครับเหมือนบ้านหลังนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรนะครับยังไงการใช้ไฟฟ้าก็เยอะอยู่แล้วนะครับก็ขอเป็นสิบห้า สี่ห้าได้เลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวรออัปเดตงานต่อไปนะครับว่า จะขึ้นฝ้าแล้วหน้าตาบ้านหลังจากรีโนเวทแล้วจะเป็นแบบไหนเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาดู บ้านหลังนี้นะครับที่เรา รีโนเวทกันนะครับว่า ไปถึงไหนกันแล้วเดี๋ยวเราไปตรวจสอบ อุปกรณ์ ไฟฟ้านะครับที่เราได้ได้เดินท่อไว้เนาะ จะ บอกความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะ นี่นะครับ เทคนิคการเดินไฟเนาะ นะครับก็มีกล่องมีการเดินไฟแล้วก็ ลำดับต่อไปเราก็จะมาติดฝ้ากันนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะมีไฟหน้าบ้านนะครับ ไฟกิ่ง นะครับ เดี๋ยว เปิดให้ดูเนาะ ตรงนี้นะครับนี่เราจะติดไฟกิ่งนะครับเราเดินสายไฟมาไว้รอแล้วนะครับนี้แล้วก็มีสายดินนะครับ สายดินนะครับมาตรงนี้นะครับ สายเบอร์สิบหกนะครับสายนี้เป็นสายเบอร์สิบหก ไม่ใช่ว่าเดินท่อลงมาครับแต่ว่าเราเป็นการฝังท่อนะครับ ลงมาตรงนี้เลยนะครับ พี เอฟ ซี มองเห็นไหมนะครับ นี้ท่อเมนนะครับ ท่อสายเมน ตรงนี้อ่าไปหาที่เสานะครับ นี่เนาะ เป็นงานเดินไปหาที่เสานะครับตรงนี้ เนาะ อ่า เดี๋ยวสักพักฝ้าก็จะเข้านะครับไฟต้องมาเดินก่อนไม่งั้นมันจะสวนกันนะครับ อ่าตรงนี้มาดูภายในต่อนะครับ อันนี้ท่อเหลืองนะครับใช้สาย ที เอช ดับเบิลยู บี บี ซี ใช้สายของบางกอกนะครับอันนี้นะครับ นี้จะเป็นห้องโถงนะครับห้องโถงที่ติดฝ้านะครับที่มีฝ้าฝ้าหลุมอยู่ตรงนี้นะครับ หลังคาเราก็เป็นหลังคาลอนสเปนนะครับสีแดงนะครับสีแดง อ่ะตู้คอน sumer เราจะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ทันได้ติดเนาะสายอะไรต่างๆนั้นเดินมาพร้อมแล้วนะครับ จุดรวมของไฟฟ้าบ้านหลังนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับอ่า นี่เป็นท่อเมนนะครับท่อเมนจะเป็นท่อ หนึ่งนิ้ว คือท่อครึ่งนิ้วนะครับท่อครึ่งนิ้วนะครับ ท่อครึ่งนิ้วนะครับอ่ากับท่อหนึ่งนิ้วท่อสามทับแปด สามทับสี่นะครับท่อแต่ละท่อจะไม่เท่ากันนะครับอ่าตรงนี้เนาะเดี๋ยวตรงนี้เป็นห้องโถงห้องโถงยาวใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นฝ้าเรียบแต่ตรงนี้จะเป็นฝ้าหลุมนะครับ ตรงตรงนี้นะฮะเป็นฝ้าหลุมนะครับฝ้าหลุมหนึ่งหลุม นี่เป็นสายจุดรวมสายทีวีนะครับจะลงมาอยู่ตรงนี้อ่าอันนี้เป็นปลั๊กนะครับ ตรงนี้ก็ปลั๊กนะครับ อันนี้คือจุดรวมสวิตช์นะครับอยู่ตรงนี้ นี่คือจุดรวมสวิตช์เนาะอ่าสวิตช์เปิดปิดหลายหลอดนะครับตรงนี้ต้องดูตามแบบนะครับเพราะว่าผมได้ได้เขียนแบบไว้นะครับ นี่เป็นปลั๊กปลั๊กบ้านทางนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับปลั๊กนะครับหนึ่งเต้ารับมีสองช่องเสียบนะครับนี่ก็ปลั๊กนะครับสาย สองจุดห้า นะครับแนะนำเป็นสาย สองจุดห้า ตรงนี้เนาะอ่ อันนี้ห้องนอนหนึ่ง ห้องนอนหนึ่งห้องนอนสอง เดี๋ยวเข้าดูห้องนอนนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างห้องนี้ไม่ได้ติดแอร์นะครับ ไม่ได้ติดแอร์เนาะอ่าอันนี้เป็นปลั๊กและสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ห้องนี้มีแค่ปลั๊กเดียวเพราะเป็น ไม่ใช่ห้องนอนหลักนะครับอันนี้ไม่ใช่ห้องนอนหลักนะ อ่า ห้องนอนหลักคือห้องนี้นะครับ อ่านี่เป็นเครื่องของนะครับที่เตรียมไว้ทำเนาะ ปลั๊กแล้วก็สวิตช์แล้วตรงนี้เป็นสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊ก ตัวนี้คือปลั๊ก อันนี้คือ เบเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอันนี้สายจะใหญ่หน่อยนะครับนี่ สายเบอร์สี่นะครับ อ่าอันนี้เป็นโคมไฟเนาะ <laughs> โคมไฟของห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ปลั๊กนะครับนี่เป็นปลั๊ก ตัวนี้เป็น แอร์นะครับ แอร์นะครับสายแอร์ที่เตรียมรอไปแล้วนะครับอ่า ห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นอ่างล้างหน้าชักโครกนะครับนี่เราติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับใส่ท่อไว้เรียบร้อยนะครับจุดรวมไฟข้างบนนะครับการเดินท่อ หน้าต่างตรงนี้บานใหญ่อันนี้บานเล็กนะครับอ่า มามามาได้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมได้เอาบันไดมาตรวจเช็คงานไฟทั้งหมดนะผมตรวจเช็คเองนะครับอันนี้ ทุกหลังนะครับตรวจเช็ค อันนี้เป็นสวิตช์นะครับ อันนี้เป็น สวิตช์แล้วก็อันนี้ ปลั๊ก ปลั๊กอันนี้เป็นห้องครัวนะครับ ผนังตรงนี้เจาะใหม่นะครับของเดิมนั้นไม่มี ทางเราเจาะนะครับทางช่างเราเจาะเนาะว่าทางเจ้าของบ้านนั้น ต้องการให้มีหน้าต่างที่บานใหญ่นะครับตรงนี้นะดู สายไฟอะไรต่างๆนั้นเตรียมให้ช่างฝ้าเข้ามาแล้วก็จะติดตั้งโคมไฟนะครับ แล้วก็มี ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นห้องน้ำนี้ก็ทำใหม่นะครับเปลี่ยนท่อเพราะว่าเป็น ท่อบางนะครับนี่เป็นท่อบางท่อน้ำเสีย ก็ใช้ท่อหนึ่งนิ้วครึ่งนั้นมันใช้ไม่ได้นะครับต้องเป็นท่อ สองนิ้วนะครับตัวนี้เป็นสี่นิ้วก็ต้องเป็นตัวหนานะครับตัวบางใช้ไม่ได้นะครับสำหรับใครที่ จะสร้างบ้านใหม่นะครับอันนี้คืองานแก้ไขแล้วนะครับ เราต้องแก้ไขก็ พี่ เอฟ ซี นั้นดูไปนะครับว่างานแก้ไขออกมาแล้วมันจะเป็น แบบไหนเนาะอ่าอันนี้เป็นงานเท จะเทคอนกรีตฟุตบาทรอบบ้านนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการติดปั๊มนะครับปั๊มน้ำ เนาะ อ่า นี่นะครับห้องนะครับ อันนี้เป็นโดยรวมนะครับ เป็นสภาพโดยรวมของ บ้านหลังนี้ที่เราเข้ามาทำเนาะ ระบบไฟเข้ามาแล้วนะครับครั้งหนึ่งแล้วก็จะ เข้ามาอีกครั้งหนึ่งคือตอนฝ้าเสร็จทาสีคือมาติดตั้งโคมแล้วก็ จะทดสอบระบบไฟ นะครับด้านหน้านะครับ ที่เป็นที่เสาไฟเนาะจะต้องทางเจ้าของบ้านก็จะไปขอหม้อนะครับ หม้อไฟ สิบห้า สี่ห้า นะครับทุกวันนี้จะเป็นหม้อ สิบห้า สี่ห้า หมดแล้วนะครับหม้อ ห้าแอมป์ มันไม่พอนะครับเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราค่อนข้างเยอะนะครับเหมือนบ้านหลังนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรนะครับยังไงการใช้ไฟฟ้าก็เยอะอยู่แล้วนะครับก็ขอเป็น สิบห้า สี่ห้า ได้เลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวรออัปเดตงานต่อไปนะครับว่า จะขึ้นฝ้าแล้วหน้าตาบ้านหลังจากรีโนเวทแล้วจะเป็นแบบไหนเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ